เราไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าคุณผู้ชมครับ <laughs> ผมมีภาพเป็นงานบรรยากาศนะครับ ลอรีอัล ปารีส ฉลอง 20 ปีนะฮะ ส่งพี่ชมพู่อารยาเนี่ย ไปเดินเฉิดฉายบนพรมแดงที่เมืองคานส์อีกแล้วเป็นปีที่ 5 แล้วด้วยอ่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ลอรีอัล ปารีส ฉลองครบรอบ 20 ปี ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคาน และอยู่เบื้องหลังความสวยสง่าของเหล่าเซเลบริตี้ระดับโลกที่ไปร่วมงาน ล่าสุด ลอรีอัล ปารีส ได้จัด big campaign ลอรีอัล ปารีส Canniversary สร้างเซอร์ไพรส์และส่ง makeup look มาให้แฟนๆสาวกพรมแดงแห่งเมืองคานชาวไทย ได้ตั้งตารอกับ makeup look Mysterious Magic สวยสง่าน่าค้นหา ซึ่งในปีนี้ยังคงได้นางเอกซุปตาร์ว่าที่คุณแม่ลูกแฝดชมพู่อารยาเอฮาเกต brand ambassador ลอรีอัล ปารีส ไปเดินเฉิดฉายบนพรมแดงเป็นปีที่ 5 ติดต่อกัน ภายในงานยังได้นักแสดงสาวเอมมี่มรกตเพื่อนซี้ของสาวชมพู่มาโชว์เสียงใสๆกับเพลง Flashlight รวมทั้งร่วมพูดคุยเทรนด์แต่งหน้าล่าสุดกับสาวชมพู่อารยา และพลอยหอวัง ที่ในปีนี้จะไปร่วมงานในฐานะ reporter สุดจี๊ดของ L'Officiel อีกด้วย
คนเก่งอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปบอกเขาว่า you ต้องทำอะไร
จริงๆก็เป็นความตั้งใจของชมอยู่แล้วนะก็ ทุกๆปีที่มีโอกาสได้ไปอย่างเงี้ยเราก็บางทีก็จะเห็นแบบspokesperson คนอื่นอะไรเงี้ยบางทีก็กระเตงลูกไปหรือว่าบางคนก็อุ้มท้องไปหรือว่า บางคน 70 กว่าอะไรเงี้ยก็ยังเดินอยู่อะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าถ้า เราแบบว่าได้ ผ่านช่วงเวลานั้นของชีวิตแล้วเราก็ยังได้ทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยถ้ามี moment หนึ่งสักปีหนึ่งที่ได้ทำในเวอร์ชันนี้อะไรเงี้ยก็คงจะดีใจในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเราอยากจะ celebrate moment นี้แล้วชมก็อยากจะ inspire คนอื่นๆ ที่ดูอยู่ว่าแบบ เอ้ยเราความเป็นแม่มันสวยงามนะแล้วเราก็ ไม่จำเป็นว่าจะต้องหยุดกับคำว่าแม่ในคำจำกัดความแบบเดิมๆอีกต่อไป
สาวกพรมแดงสามารถเข้าไปติดตามชมบรรยากาศงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานประจำปี 2017 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-23 พฤษภาคมนี้ได้ที่ Facebook L'Oreal Paris Thailand และ Facebook L'Officiel Thailand ค่ะ